มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ย้อนชมภาพดาราผู้อัญเชิญงานฟุตบอลประเพณี ก่อนเฉิดฉายในวงการบันเทิงค่ะ เป็นประเด็นดราม่าที่มีการถกเถียงกันสนั่นออกเป็นสองฝั่ง หลังจากที่กรรมการสโมสรนิสิตจุฬามีมติ 29-0 ในการประชุมสามัญครั้งที่ 1/2564 ของคณะกรรมการบริหารเห็นควรให้ยกเลิก กิจกรรมการคัดเลือกผู้อัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะคะ จึงเกิดการวิจารณ์เต็มโซเชียลค่ะ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนชมอีกหนึ่งความทรงจำภาพของเหล่าดาราคนบันเทิง อดีตนิสิตจุฬาที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ เคยร่วมงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ และได้เป็นตัวแทนผู้อัญเชิญพระเกี้ยว ผู้อัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทาน และก็ผู้ถือพานพุ่ม 1. นุสบาบุญกันได้เป็นตัวแทนถือพานพุ่มในงานประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะคะ และได้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ระดับปริญญาโทในสาขาการบริหารจัดการทางวัฒนธรรม ภาคภาษาอังกฤษ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ 2. แอฟทักษอร พักสุขเจริญ ผู้อัญเชิญพระเกี้ยวครั้งที่ 55 จบปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 3. แต้วณฐพรเตมีรักษ์ ผู้อัญเชิญพระเกี้ยวครั้งที่ 66 และดรัมเมเยอร์ดารา ครั้งที่ 64 จบปริญญาตรีจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ 4. ฟาง ธนันทร นีระสิงห์ หรือฟาง FFK ผู้อัญเชิญพระเกี้ยวครั้งที่ 68 จบการศึกษาจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ 5. ปันปันเต็มฟ้า กฤษณายุทธ ผู้อัญเชิญพระเกี้ยวครั้งที่ 70 และยังได้เป็นตัวแทนถือป้ายเปิดงานประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ และเป็นผู้อัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทาน จบการศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ